สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับเพื่อนๆที่ติดตามชมสวนสบายสบายอยู่นะครับภาพที่เห็นนะครับเป็นทุเรียนต้นหนึ่งของผมนะครับซึ่งลงปลูกได้ประมาณสองเดือนนะครับลงปลูกในช่วงหน้าแล้งพอดีเลยครับก่อนฝน จะเริ่มลงมานะครับสภาพเช่นนี้นะครับเพื่อนๆนที่เคยปลูกทุเรียนคงเคยประสบมาแล้วนะครับคือเมื่อลงปลูกได้ประมาณ1สัปดาห์2สัปดาห์นะครับสภาพต้นก็จะสวยนะครับเริ่มแตกยอดนะครับแต่ในช่วงหน้าแรงนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับที่ดิน สภาพอากาศในภูมิภาคแถวอีสานนะครับช่วงเช้าอากาศจะออกนหนาวเย็นๆนะครับแต่พอเริ่มสายขึ้นมาหน่อยนะครับแดดจ,จะร้อนจัดมากนะครับความชุ่มชื้นในอากาศแทบจะไม่มีเลยครับนั่นคือในช่วงหน้าร้อนนะครับ ปลายหน้าหนาวนะครับนี่ครับผมปลูกไว้เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับเกิดอาการใบแห้งกรอบเลยครับขนาดว่ารดน้ำอย่างดีเช้าถึงเย็นถึงนะครับใบกลับแห้งกรอบครับ แล้วก็ร่วงหมดเลยครับผมก็หาวิธีแก้ปัญหานะครับเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับแต่เดิมผมปลูกต้นนี้นี่ผมปลูกตามปกติธรรมดานะครับก็คือถังที่เห็นวางข้างๆเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีท่อบ v v c ก็ไม่มีครับขุดหลุมฝังปลูกพูนดินขึ้นมานิดหน่อย นะครับเพื่อให้น้ำระบายเป็นการปลูกในสภาพที่คนทั่วไปปลูกกันนะครับใบแห้งกรอบร่วงหมดเลยครับนั่นเป็นวิธีการที่ทำให้ผมเริ่มคิดได้ว่าการฝังท่อ พีวเจาะรูรอบรอบท่อนะครับความยาวท่อประมาณฟุตเศษนะครับหรือ2ฟุตก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านใดชอบความลึกจะฝังท่อไว้ในระดับไหนนะครับได้ทั้งนั้นเลยนะครับปลูกแบบไม่ฝังท่อผลที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับทุเรียนแห้งกรอบขนาดรดน้ำอย่างชุ่มเลยครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากระบบรากของทุเรียนนะครับปกติในหน้าแรงเวลาเรารดน้ำนะครับโดยโดยเฉพาะสภาพดินที่เป็นดินเหนียว นะครับต่อให้เรารดชุ่มขนาดไหนนะครับระดับน้ำที่มันซึมลงใต้ผิวดินหลังเราลดน้ำนะครับอย่างมากก็แค่1นึ่ฝ่ามือครับที่ซึมลงไปได้ถ้าสภาพเป็นดินเหนียวนะครับสูงสุดละ1นฝ่ามือนั่นคือที่ซึมลงไปได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า หลุมที่เราขุดปลูกนะครับเราขุดเสร็จนะครับรอบๆดินที่รอบๆหลุมนะครับเป็นดินเหนียวแล้วเราเอาดินร่วนดินดีนะครับผสมปุ๋ยคอกผสมเศษพืชซากพืชน,นะครับ สใส่ลงไปในหลุมตอนปลูกนี่นั่นยิ่งทำให้เกิดภาวะน้ำแช่ท่วมขังนะครับซึ่งส่งผลทำให้รากทุเรียนนะครับมันเน่ามันช็อกนะครับรากไม่เดินรากตายนะครับก็เลยส่งผลให้ใบร่วงครับ อย่างที่เห็นต้นนี้นะครับนั่นคือรูปแบบเดิมๆที่ผมปลูกไว้นะครับตามรูปแบบทั่วๆไปเมื่อ2ส,สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฝนเริ่มลงนะครับผมสังเกตเห็นนะครับว่าต้นทุเรียนต้นนี้ลำต้นมันยังชื้นอยู่นะครับ ผมก็เลยขุดท่อนะครับฝังท่อ pvc เจาะรูนะครับท่อที่ฝังไว้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ห่างจากโคนต้นทุเรียนก็ประมาณ1ฟุตนะครับแล้วก็เอาถังน้ำนะครับมาวางไว้หนึ่งถังนะครับพร้อมด้วย ถ้าคนหนูนะครับด้านหนึ่งก็จุ่มลงไปในน้ำนะครับอีกด้านหนึ่งก็วางไว้บริเวณใกล้เคียงกับโขนต้นทุเรียนน้ำในถังนะครับก็จะซึมผ่านผ้านะครับเพื่อมาหล่อเลี้ยงต้นทุเรียนนะครับในระดับความเปียกชื้นที่ไม่มากเกินไปนะครับ ท่อน้ํานะครับที่ผมวางไว้ในช่วงฤดูนี้นะครับคือเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยมันจะช่วยนะครับช่วยระบายน้ําจากโคนทุเรียนนะครับเข้ามาในท่อ PVC เมื่อฝนตกในปริมาณมากนะครับเดิมที่มันเคยขังอยู่ในโคนต้นทุเรียนอย่างเดียวไปไหนไม่ได้เนี่ย เมื่อฝังท่อ pvc ลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลซึมกลับเข้ามาในท่อ pvc ท่อ PVC มันเป็นช่องว่างนะครับช่องว่างมันมืดเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันชงมันเป็นช่องว่างนะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่รอบๆท่อ pvc. มันก็จะไหล เข้ามาตามรูที่เราเจาะไว้นะครับส่งผลให้พื้นดินรอบๆโคนต้นทุเรียนเนี่ยปริมาณน้ำลดลงครับไม่เปียกชุ่มจนเกินไปเดี๋ยวนี้ทุเรียนต้นนี้ที่เคยใบร่วงแห้งกรอบเหี่ยวเฉานะครับตอนนี้เริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับเพื่อนๆคงสังเกตเห็นนะครับว่า กิ่งนี้นะครับยอดอ่อนแตกใหม่ละนะครับกิ่งอีกกิ่งหนึ่งนะครับด้านบนก็เริ่มแตกยอดอ่อนใหม่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าระบบรากของทุเรียนต้นนี้นะครับกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแบบนี้นี่ติดแน่นอนครับแก้ไขได้นะครับสำเร็จแล้วนะครับ กิ่งอ่อนตาอ่อนแตกออกมาอีกตาหนึ่งแล้วครับข้างๆต้นตุเรียนเพื่อนๆคงสังเกตเห็นนะครับส่วนปลายยอดนะครับอันนี้ต้องขอเรียนว่าแห้งตายไปแล้วนะครับวันนี้ผมเตรียมกันไกรมาด้วยนะครับเอามาตัดยอด ที่มันแห้งตายไปแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะตัดออกไปเลยนะครับอันนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับมันแห้งไปละ ิ่งข้างล่างนี้ก็ตัดได้เลยนะครับแห้งละไม่รอดละกิ่งตายไปแล้วนะครับกิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ก็มีตาใหม่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆตาใหม่แตกออกมาละนะครับส่วนยอดนะครับส่วนยอดก็รู้สึกว่า ตายแล้วเช่นเดียวกันนะครับตัดไปอตัดไปละด้านนี้นะครับปลายยอดนี้ก็ตายไปละนะครับตัดออกนะครับอันนี้ก็แห้งไปละนะครับก็จะเหลือนะครับกิ่งที่กําลังแตกยอดใหม่นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้มาอย่าง เห็นคาตาเลยครับว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาทุเรียนใบแห้งกรอบนะครับร่วงยอดแห้งนะครับแต่ทำให้กลับฟื้นคืนมาไม่ตายได้นะครับนะครับดูโอเคเลยครับติดแน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูในช่วงระยะเวลาทุกๆเดือนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เห็นว่ามันรอดจริงๆครับใต้โคนต้นทุเรียนต้นนี้นะครับผมเริ่มนำมเมล็ดนะครับมเมล็ดทุเรียนเห็นไหมครับมาฝังไว้นะครับ เห็นไหมครับอมะเล็ดทุเรียนนี่กําลังงอกนะครับฝังไว้ทําอะไรนะครับเพื่อที่จะให้ได้ต้นทุเรียนขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนําไปเสริมรากนะครับเมื่อมันโตขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคกลยุทธ์นะครับที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาต้นทุเรียน ยอดแห้งใบแห้งกรอบกร่วงล่นนะครับวิธีการโดยสรุปก็คือทําให้ระบบรากทุเรียนมันกลับฟื้นคืนมีชีวิตขึ้นมานะครับสำคัญที่สุดเลยครับระบบรากทุเรียนถ้าระบบรากมันไม่เน่านะครับมันกลับมาหากินได้ตามปกติเนี่ยก็จะทําให้ทุเรียนรอดตายนะครับ ถึงแม้ใบจะร่วงไปหมดยอดจะแห้งไปแล้วก็ตามนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่สวนสบายๆอยากนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆน,นะครับได้รับทราบนะครับชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเ,เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ